วิธีแทรกตารางใน Excel เรามาดูขั้นตอนกันเลยครับ ใน Excel นะครับเราสามารถแทรกตารางได้ทั้งในส่วนของแถวและคอลัมน์เนาะถ้าอยากจะแทรกแถวนะครับ ให้มากดลำดับแถวที่เราต้องการจะแทรก กดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่ขวา และกด Insert หรือว่าแทรก มันก็จะเป็นวิธีการแทรกแถวขึ้นมานะครับ ข้อมูลในตารางนะครับจะยังอยู่เหมือนเดิม ก่อนหน้านี้นะครับ ข้อมูลที่อยู่ในแถว 7 จะถูกดันลงด้านล่างนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปแทรกแถวได้เลยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากจะแทรกแถวมากกว่า 1 แถวเนาะก็สามารถทำได้นะครับ ให้กดเลือกแถวแรกที่เราต้องการจะแทรก จากนั้นนะครับให้กดปุ่มชิปตรงคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วก็กดคลิกแถวสุดท้ายที่เราต้องการจะแทรก มันจะเป็นการคลุมดำ3แถวเนาะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ให้ปล่อยมือออกจากปุ่มชิปในคีย์บอร์ดได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดที่ขวาที่เมาส์1ที และกด insert โอเคครับ มันก็จะเป็นการแทรกแถวที่เราได้คลุมดำไว้นะครับ ทั้งนี้นะครับการแทรกคอลัมน์ก็สามารถทำได้ ให้เรากดคอลัมน์ที่ต้องการจะแทรก เสร็จแล้วนะครับ กดที่ขวาเหมือนเดิม และกด insert หรือว่าแทรก คอลัมน์ที่เป็นข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับ จะถูกดันให้ไปอยู่ทางขวา ไล่ไปตามลำดับ ข้อมูลจะไม่หายไปไหนเนาะ และแถวที่แทรกมาใหม่นะครับ จะเป็นการจัดตารางจัดแถว จัดเรียงข้อมูล ให้เหมือนกับแถวดีที่เป็นอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ การแทรกคอลัมน์เราก็สามารถแทรกได้มากกว่า 1 คอลัมน์เนาะ ก็ให้ทำเหมือนเดิม กดคลุมดำในจำนวนของคอลัมน์ที่เราต้องการจะแทรก เสร็จแล้วกดที่ขวา insert นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะแทรกตารางก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำกันได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ